เราอยู่ที่ประเทศโครเอเชียนะคะ ก็เป็นครั้งแรกสำหรับแยมเหมือนกันนะ ไปเที่ยวกับแยมนะคะ เราจะมาตามหา inspiration กัน สตรอเบอรี่ใหญ่มาก เป็นสตรอเบอรี่ที่ใหญ่มากๆเลย ไม่ได้มีแบบนี้ทุกเมืองนะ กินได้เลยนะคะ น้ำเย็นมาก หอยคือน่ากินมาก บีบมะนาวไปแค่นั้นไม่มีน้ำจิ้มซีฟู้ดนะเพื่อนๆ ที่ที่เขาถ่ายทำหนังเรื่อง Game of Thrones นี้นะคะ ฮัลโหลทุกคนวันนี้กลับมาเจอกับแยมอีกแล้วนะคะ คลิปที่แล้วเนี่ยเราพาทุกคนไปเที่ยวเวนิสอิตาลีแต่วันนี้ให้ทายเราอยู่ที่ไหนเอ่ยเราอยู่ที่ประเทศโครเอเชียนะคะ ก็เป็นครั้งแรกสำหรับแยมเหมือนกันนะ ดูวิวดีสวยมากเลยทุกคน จริงๆที่โครเอเชียเนี่ยอยู่ไม่ไกลจากอิตาลีนะ เราข้ามมานิดเดียวเองก็ถึงแล้วนะคะเฮ้ยสวยมากๆวันนี้อากาศดีมาก ยี่สิบสาม องศา ไม่ร้อนไม่หนาว ก็ทริปนี้เนี่ยแยมจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวกับแยมนะคะ เราจะมาตามหา inspiration กัน เดี๋ยวแยมเนี่ยจะอยู่ที่โครเอเชีย สอง อาทิตย์เลยนะคะ ไปค่ะทุกคนไปเที่ยวกันค่ะ โอ้ยสวยมากเลยอะทุกคนดูตึกด้านหลังแยมนะ โอ้โห ดูเก่าแก่มากเลยอะตอนนี้นะคะแยมก็อยู่ในเมืองหลวงนะที่โครเอเชีย ชื่อว่าดูบล็อกนิกนะคะ เมืองที่นี่นะมีความเก่าแก่มากๆ แล้วก็charming มาก เขาบอกว่ามีอายุประมาณมากกว่า หนึ่งพันหกร้อย ปี ทุกคนจะดูได้จากสถาปัตยกรรมของเขา คือแบบตึกรามบ้านช่องมันจะเป็นอิฐที่แบบมีความเก่าแก่ แล้วก็สวยอะ charming มากๆ เฮ้ย เราไปเที่ยวไม่ไหวแล้วทุกคนแล้วอาหารคือดีมากบอกเลย ว้าว เห็นเป็นวิวภูเขาหมดเลย ตรงนี้ก็จะเป็นร้านต่างๆ ขายของร้านอาหารมีครบเลยนะคะ อุ๊ย ปังมากเวอร์ทุกคน นักท่องเที่ยวเยอะมาก ส่วนใหญ่ที่เท่าที่สังเกตนะ จะเป็นนักท่องเที่ยวชาวยุโรป เพราะว่ามาจากอิตาลีจากยุโรปเนี่ยแค่ประมาณชั่วโมงกว่าๆสองชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วก็ไม่มีใครใส่มาสก์อะไรกันแล้วนะ นี่แยมก็ไม่ได้ใส่นะกลัวติดโควิดเหมือนกัน เพราะก็ไม่รู้ว่าใครติดบ้าง แต่ว่าเรามีวัคซีนที่ดีแล้ว ร้านนี้กัปตันแคนดี้ดูบล็อกนิก เรามาดู โอ้โห ร้าน candy มันจะเวอร์วังขนาดนี้เลยเหรอ ดูดิ เป็นแบบเม็ดทองอะเฮ้ยอยากกินอะแต่เราห้ามกิน sugar อันนี้คืออะไรอะดูดิ Is this candy? Almond อันนี้เขาบอกว่าเป็นอัลมอนด์นะทุกคน อันนี้คือ shark ถ้ามีลูกก็คือจะซื้อเลย แต่ว่าให้ตัวเองกินเองก็คงไม่กินนะทุกคนนึกออกปะคุยด้วยอันนั้น สตรอเบอรี่ มาดูมาดูมาดู โอ้โห เฮ้ย ใหญ่มาก เป็นสตรอเบอรี่ที่ใหญ่มากๆเลย ไม่จับเยอะเนาะ ช่วงนี้เป็นช่วงโควิด อันนี้เป็นกล้วยทุกคน ดูดิ หุยอันนี้ไข่ดาว อันนี้เป็นตา ดูตรงนี้สิ มันจะเป็นแบบเวิร์งแคบๆ คือมีเสน่ห์มาก พาเดินขึ้นไป เฮ้ย มันเก๋มากเลย มันจะเป็นแบบมุมแคบๆเวลาถ่ายรูปเนี่ยสวยมากเลยนะ ไม่ได้มีแบบนี้ทุกเมืองนะ แบบเนี้ยสวยมาก แล้วคนก็จะอยู่อาศัยในตึกพวกเนี้ยจริงๆ ตรงนี้เก๋มากเลยทุกคน นี่จะเป็นเหมือนกับที่เติมน้ำนะคะ น้ำที่นี่คือสะอาดมาก กินน้ำในยุโรปก็คือรสชาติแบบดีปลอดภัย กินได้เลยนะคะ น้ำเย็นมาก โอ้ แอลกอฮอล์ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อยู่ยุโรปกินแอลกอฮอล์ไม่ตกนรกนะคะ ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดนะคะ เป็นตลาดที่เขาขายของ local เกรมาก เมื่อกี้เราก็ซื้อผลไม้แห้งกับแอลกอฮอล์ไปแล้ว ที่นี่ถือว่าราคาไม่แพงนะ ประเทศที่ค่าครองชีพไม่แพงแล้วก็ถูกเลยแหละ เรามาดูกันว่าตลาดมันมีอะไรบ้างนะสาวๆ ก็จะเป็นของ hand มง handmade อะไรอย่างเงี้ย เป็นจิวเวลรี่นู่นนั่นนี่ เดี๋ยวเรามาดูร้านนี้กัน อันนี้ก็จะเป็นแบบของตั้งโชว์อะไรเงี้ยเพื่อนๆ สวยอยู่นะ สวยอยู่นะ นี่ก็เมื่อกี้ที่เราซื้อกันไปผลไม้แห้งนะคะ เป็นผลไม้ local ของที่นี่ ตลาดค่อนข้างเล็กเลยอ่ะ ตอนนี้เราอยู่ร้านอาหารนะคะวิวข้างหน้าจะเป็นแบบนี้นะคะ oyster ที่นี่คือดีมากนะคะ เพราะว่ามันเป็นประเทศซีฟู้ดทะเลอะไรอย่างเงี้ย มาถึงก็ต้องมากิน หอยคือน่ากินมาก ดูสดสุดๆอ่ะ เวลากินก็บีบมะนาวไปแค่นั้นไม่มีน้ำจิ้มซีฟู้ดนะเพื่อนๆ อือหือ เหมือนจับมาสดๆจากตรงเนี้ย แล้วก็เอาขึ้นมากินเลยอะไรเงี้ย เดินทางในที่นี่นะคะ ก็เวลามาถึงในตัวเมืองเนี่ย จากสนามบินเราจะนั่งบัสมาลง ราคาไม่ได้แพงมากนะคะ ก็นั่งประมาณครึ่งชั่วโมงเลยอย่างเงี้ย แล้วพอมาถึงในตัวเมืองปุ๊บเราก็จะเดินเอา เพราะว่ามันจะนั่งแท็กซี่ไม่ได้ค่ะทุกคน ก็จะเน้นเดินเดินอย่างเดียวเลย ให้ทุกคนดูรอบๆนี่ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะไปขึ้น cable car ค่ะทุกคน เพื่อที่จะดูวิวทั้งเมืองบอกเลยสวยมาก เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันดีกว่าค่ะไป ทุกคนตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ที่เขาถ่ายทำหนังเรื่อง Game of Thrones นี่นะคะ ด้านหลังสวยไหมสวยมากเลยเนาะคนที่อยู่อาศัยนี่เขาก็จะเห็นวิวแบบอย่างนี้เลยนี่นะคะ ส่วนตัวแยมไม่เคยดู เพราะว่าไม่ได้เป็นคอหนังอะไรขนาดนั้น แต่เห็นเขาแบบรีวิวกันเยอะมากก็เลยแบบพาเพื่อนๆมาดูถึงที่โครเอเชียเลยนะคะ นี่หูสวยงามมากเลยอะบ้านที่นี่นะมีอายุมากกว่า พันหกร้อย ปีนะ ถือว่าเก่าแก่สุดๆ ดูเลยว่าขลังแค่ไหนนะคะ ตอนนี้นะคะแยมก็อยู่ข้างนอกขับรถประมาณ ห้าสิบ นาทีนะกำลังจะมาเอาจักรยาน นี่ก็จะเป็นจักรยานไฟฟ้าที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะ เวลาเลือกจักรยานก็ต้องเลือกไซส์ที่เหมาะกับเรานะคะ แยมเนี่ยน่าจะใช้ medium เดี๋ยวทุกคนมาดูกันนะคะ ว่าภารกิจนี้แยมจะทำสำเร็จหรือเปล่านะคะ สามสิบ กิโลถือว่าไม่ได้เยอะมากนะทุกคนตื่นเต้นมาก จะบอกว่ามีการ cheating นิดนึง เพราะว่ารถจักรยานเป็นรถจักรยานไฟฟ้า ซึ่งไม่ต้องออกแรงเลยจ้ะก็คือเหมือนไม่ได้ออกกำลังกายเลย เน้นเหมือนแบบปั่นจักรยานทัวร์ทุกนั้นเออได้ออกกำลังกายขาก็ยังดีนะคะ วิวคือสุดปังพี่เวเล่สวยมาก นี่แหละ holiday เราไม่จำเป็นจะต้องแบบไปช้อปปิ้งของแบรนด์เนมอย่างเดียว ปั่นจักรยานก็คือแบบเป็นความสุขเห็นแบบวิวสวยงามนะคะ ปังไม่ไหว สวยไหมพี่เวลลี่อากาศดีไม่ร้อนเลย ปั่นง่ายมากไม่เหนื่อย อันนี้ก็จะเป็น tour guide ของเรานะคะ เหล้านะคะที่เป็น
Okay.
local ของที่นี่
Sweet.
This one also sweet.
And also water and apple.
Yes. Okay, and I have cherry.
Thai cherry, lots of
Cheers. อืม lovely อันนี้จะเป็นสปิริตนะคะ ที่เป็นแอลกอฮอล์ของคน local ที่นี่
So which is the strong one?
หวานอร่อยมากทุกคน แล้วก็
That's grappa.
นี่นะคะจะเป็นผลไม้แห้ง
And those
เป็น fig เป็นส้ม
walnut.
แล้วก็เป็นถั่วอัลมอนด์นะคะ ที่เป็นของ traditional โบราณที่นี่เลย เราจะมาลองชิมกัน อันนี้เป็นอัลมอนด์เคลือบน้ำตาลอร่อยมาก เหมือนแบบมีส่วนผสมของ coconut เลยสักอย่าง fig มันจะหนึบหนึบอร่อยมาก เหมือนสตรอเบอรี่อบแห้งอืมเราก็จะกินคู่กับแอลกอฮอล์นะ ทุกคนคะ วันนี้อาหารเย็นเราจะมากินมิชลินสตาร์อยู่ในตัวเมืองที่โครเอเชียนั่นแหละ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันดีกว่า เป็น rooftop วันนี้นะคะ สวยมากไปมิชลินที่ร้านนี้เลยนะคะ Above Rooftop Restaurant ได้เมนูมาแล้วเพื่อนๆ วิวเป็นไง สวยอลังไหม อันนี้นะคะก็จะเป็น appetizer ของเยมจะเป็นสวีเจกุ้งของพี่วิลลี่เนี่ยจะเป็นเนื้อทาท่านะคะ ของโปรดอร่อยมาก Cheers ค่ะทุกคน ขับเปรย์มาก นี่นะคะก็จะเป็น main dish นะคะ อันนี้จะเป็น lobster นะคะอุ้ยน่ากินมาก ส่วนอันนี้ก็จะเป็นสเต็กที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนใช้เวลาหมัก ยี่สิบสี่ วัน โอ้โห เป็นไงล่ะเพื่อนๆ ปังมากค่ะ Cheers
วันนี้นะคะเราก็ขึ้นมาด้านบนนะคะ มันจะเป็นเหมือนแบบจุดชมวิวนะคะ ขึ้นฟรีนี่จะอยู่ไม่ไกลจากโรงแรมเลยนะ ทุกคนดูวิวสิ สวยมาก ยุโรปนี่คือสุดยอดมากอ่ะ ดีธรรมชาติสวย อาจจะทำแบบวีซ่ายากสักนิดนึง แต่ว่ามาแล้วคุ้มแน่นอนนะคะโครเอเชีย ดูสิสวยทุกมุมเลยจ้ะ อันนี้จะเป็นร้าน Game of Thrones นะคะ จะมีอยู่ทั่วเมืองเลย นักท่องเที่ยวที่มาส่วนใหญ่จะมาเพราะ Game of Thrones เลยนะคะ ตอนนี้เราอยู่บน cable car นะคะกำลังจะขึ้นไปข้างบนค่ะ ตอนนี้นะคะเยมก็กำลังจะมารอดูคอนเสิร์ตออเคสตรานะคะ เพราะว่าแยมเนี่ยเป็นคนที่ชอบฟังแบบเพลง classical อะไรอย่างเงี้ยพอเห็นเขามีที่นี่เนี่ยพี่วิลลี่เขาก็เลยจองตั๋วให้เลย ครั้งนี้เราก็จะดูกันประมาณชั่วโมงครึ่งอยู่หน้าสุดเลย ตั๋วก็ราคาแบบไม่ได้แพงมากนะทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปดูคอนเสิร์ตกันดีกว่าว่าจะเพราะแค่ไหนนะคะ นี่นะคะเป็นบรรยากาศข้างในสำหรับคนที่ชอบ music นะ ต้องแวะมาเลยนะคะ วันนี้เราก็จะดูคอนเสิร์ตตรง balcony เลยเป็นตั๋วที่แบบดีที่สุดเลยนะคะ มาแล้วนะคะ นี่จะเป็นแบบนักเล่นเพลงของเราในวันนี้ ทุกคนตอนนี้เรากำลังจะมาพายเรือคายักนะคะ พี่วิลลี่แวบหน่อย นี่ สวยมากเลยสำคัญมากนะคะ คือต้องใส่แจ็คเก็ตแบบนี้ เยมก็ใส่เป็นเดรสแบบธรรมดากับรองเท้าแตะนะคะไปะเดี๋ยวเราไปพายเรือคายักกันดีกว่าค่ะ น้ำนิ่งมาก น้ำเย็นมากทุกคนหนาวมาก อากาศกำลังดีนะไม่ร้อนเลยประมาณ ยี่สิบสาม องศาแต่น้ำคือยังเย็น ไปค่ะไปค่ะ วิวสวยมาก ทุกคนวันนี้นะคะเราอยู่ที่เกาะในโครเอเชีย ตอนนี้เรากำลังขี่มอเตอร์ไซค์ไปเรื่อยๆ ชมเกาะนะคะเนี่ย ตอนนี้นะคะเราก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเรื่อยๆนะ นี่เป็นรถป๊อปนะคะ ที่เราเช่ามาประมาณวันละพันกว่าบาทเกาะนี้นะคะชื่อว่าโคชูล่านะคะ ค่อนข้างกว้างเลยนะ ใหญ่กว่าสมุยนิดนึง ที่แรกที่เราจะหยุดกินอาหารกลางวันกันนะ เฮ้ยร้านอาหารน่ากินมากทุกคน บรรยากาศดีสุดๆ ไปเข้าไปในร้านกันค่ะ ก็ยังใส่หมวกกันน็อกอยู่
ทุกคนโอ้โห นี่มื้อนี้นะกินมาก ของสดๆเลยนะคะแล้วคือน้ำใสมาก นี่ น้ำใสจริงๆทุกคนขนาดอยู่ตรงนี้นะคะ น้ำแบบเป็นสีเขียวมรกตเลยอ่ะ นี่ขนาดแค่ท่าเรือนะ เดี๋ยวเราจะไปเกาะฮาวานะคะ ซึ่งเป็นเกาะที่มหาเศรษฐีเนี่ยเขาชอบไปพักร้อนกัน ก็เป็นหนึ่งใน destination ที่เป็นความฝันของ หลายๆคน ปลากุ้งปลาหมึกคือสดอร่อยมาก จุกจุก หืม เหมือนแบบเพิ่งจับไปทอดเลยอ่ะอร่อยมากหืมสดจริงๆสุดๆ ตอนนี้เราจอดมอเตอร์ไซค์นะ ลงมาดูชายหาดแถวนี้น้ำใสจริงๆ พูดประมาณหนึ่งล้านครั้ง โอ้โห นี่ก็คือน้องๆเมาดีฟเลยอะทุกคน มันใสมาก อยากจะกระโดดลงไปเล่นเห็นอย่างนี้นี่หนาวนะเนี่ย หนาวนะเนี่ย ใสสุดๆ หอยเม่นเยอะจริงๆ เฮ้ยขนลุก ไม่เคยเห็นที่ไหนมีหอยเม่นเยอะขนาดนี้ เห็นด้วยตาเปล่าเลยอะ
ทุกคนตอนนี้นะคะเรากำลังจะขี่มอไซค์เข้ามาที่ winery อันนี้เป็นแบบไร่องุ่นทั้งหมดเลยที่เขาผลิตไวน์กันจริงๆ แล้วก็ยุโรปเนี่ยไวน์เขาจะไม่แพงด้วยทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงบ้าง
นอกจากที่นี่นะคะจะทะเลสวยแล้วเนี่ย อากาศคือดีมาก สดชื่นเหมือนแบบอีกส่วนหนึ่งของโลกที่เป็นปอดของโลกคือแบบหายใจเข้าแล้วแบบ เต็มปอดปังมาก สวย เมื่อกี้พี่วิลลี่เขาลองชิมไวน์ไปนะคะสามแก้วนี่สรุปก็ซื้อขวดนี้ค่ะ วิวสวยมากจะเล่าให้ฟังนิดนึงก็คือที่ยุโรปเนี่ยเขาจะมี culture การดื่มไวน์เนาะมาตั้งแต่สมัยก่อน ก็คือดื่มไวน์ที่นี่ไม่ตกนรกนะคะ
อ่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็เสร็จที่ winery แล้ว เดี๋ยวเกาะต่อไปที่เราจะไปกันนั้นก็คือฮาวา เป็นเกาะที่มหาเศรษฐีนะคะ ชอบไปเที่ยวกันไปพักร้อนป่ะสายเด็กแว้นแบบเรานะคะ ก็ต้องขี่มอเตอร์ไซค์กันต่อไปเพราะเราไม่ใช่มหาเศรษฐีนะคะ ไปค่ะ